สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Delivery นะคะ ในค่ำคืนของวันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะ พบกับคุณสุตาและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
ค่ะ พูดถึงวันนี้เนี่ยถ้าเราจะไปดูตลาดหุ้นไทยกันก่อนที่ปิดไปเมื่อช่วงบ่ายๆเย็นๆที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการแกว่งในลักษณะไซด์เวย์นะคะ
อืม ค่ะ
ปิดลดลงไปเล็กน้อยเท่านั้น
ค่ะ อ่า
คือตอนนี้ตลาดดูเหมือนอาจจะยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่เข้ามา แต่ว่าที่ต้องติดตามเนี่ยคือการประชุมเฟดที่จะมีขึ้น
ค่ะ
สิบหก กับ สิบเจ็ดมีนาคมนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าแน่นอนว่าเรื่องของสถานการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องบอนด์ยิลด์ที่ปรับตัวสูงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วเฟดก็จะมีท่าทีอย่างไร
อืม
อันนี้นักลงทุนก็จับตามองกันอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ จับตามองว่าจะมีนโยบายมาแก้ไขปัญหาบอนด์ยิลด์ระยะยาวนะคะ ที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้นักลงทุนคลายความกังวลหรือไม่แต่ในขณะเดียวกันค่ะ
อืม
สิ่งที่นำขึ้นไปก่อนแล้วนะคะ หลังจากที่มีการประเมินว่าอัตราเงินเฟ้อกำลังจะมานั่นก็คือทิศทางของราคาบิตคอยน์แล้วค่ะ ในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ราคาพุ่งทะยานไปทดสอบระดับสูงสุดใหม่ที่สักประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน กว่าดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งหน่วยบิตคอยน์นะคะ มาค่ำคืนวันนี้จะเห็นได้ว่าทิศทางนั้นก็เริ่มมีการปรับพักฐานค่ะ ลดลงมานะคะ เคลื่อนไหวอยู่สักประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ต้นๆ ถึง ห้าหมื่นหกพัน นะคะ หลังจากที่เคยทดสอบจุดสูงสุดที่ ห้าหมื่นแปดพัน ทำสถิติใหม่แล้ว เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะสามารถขึ้นไปทำสถิติใหม่ได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่นะคะ
อืม
ในขณะเดียวกันค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นภาพของการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆเหล่านี้นะคะ แน่นอนว่ามันสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้น เพราะเงินเฟ้อจะมาแสดงว่าเศรษฐกิจกำลังจะดี
ใช่ แล้วก็ปัจจัยในประเทศเองด้วยนะคะ
อืม
เราติดตามทั้งสถานการณ์การเมือง แต่ว่าอย่างหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยก็รอเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะฉีดวัคซีนแล้วของ
อืม อ๋
แอสตราเซเนกา
อ ใช่ค่ะ เรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาหลังจากที่ครั้งแรกนี่อาจจะรู้สึกใจแป้วกันไปนะคะ
อืม ค่ะ
เอามาดูกันบ้างนะคะ นอกเหนือจากท่านนายกรัฐมนตรีที่จะสร้างความเชื่อมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับบ้านเราแล้วนะคะ อีกหนึ่งที่ถือว่าเป็นการสะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นการประเมินทิศทางความคิดเห็นนะคะ ของนักธุรกิจชั้นนำทั่วโลกจาก PwC หรือว่า PricewaterhouseCoopers นะคะ ที่ออกมาระบุบอกว่าณปัจจุบันนักธุรกิจทั่วโลกนั้นมีมุมมองที่มีความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจโลกมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ โดยที่มีการระบุนะคะบอกว่าปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทิศทางเศรษฐกิจนั้นน่าจะมีโอกาสฟื้นตัว ผลสำรวจ ซี อี โอ ทั่วโลกหรือว่า Global ซี อี โอ Survey ประจำปีครั้งที่ ยี่สิบสี่ ของ PwC ในปีนี้ ได้มีการสำรวจความคิดเห็นของ ซี อี โอ ห้าพันห้าสิบ คนใน หนึ่งร้อย ประเทศและดินแดนในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากที่องค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคระบาดใหญ่ในช่วง หนึ่ง ปีนะคะ ที่ผ่านมาเหล่า ซี อี โอ ต่างแสดงความคิดเห็นเชิงบวกเกี่ยวกับทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกในระดับที่สูงเป็นประวัติการณ์ค่ะ ที่ระดับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้นำธุรกิจทั่วโลกคาดการณ์ว่าปีนี้ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ เศรษฐกิจจะดีขึ้น ถือเป็นอัตราการเพิ่มขึ้นที่แสดงถึงความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจจะเติบโต หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นมองเพียงแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มองเพียงแค่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่มีการเริ่มถามคำถามนี้มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นอกเหนือจากนี้ ในภูมิภาคนะคะที่เป็นอเมริกาเหนือและก็ยุโรปตะวันตกค่ะ พบว่า ซี อี โอ มีมุมมองเชิงบวกอย่างมากเกี่ยวกับอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจโลก โดย ซี อี โอ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในอเมริกาเหนือและ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในยุโรปตะวันตก ต่างคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจทั่วโลกจะเติบโตดีขึ้นในช่วง หนึ่ง ปีข้างหน้านับจากนี้ ได้รับแรงหนุนจากการพัฒนาที่รวดเร็วของวัคซีนและหลายๆประเทศเริ่มมีการฉีดวัคซีนกันแล้วบ๊อบ มอริส ประธานของ PwC Network ระบุบอกว่าความท้าทายหลังจากนี้เนี่ยต้องรอดูว่าคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียเขาจะวางใจไหมกับการคาดหวังในธุรกิจที่ถือว่ามีความคาดหวังเกี่ยวกับการฟื้นตัวที่สูงขึ้นกว่าเดิม และจะทำอย่างไรให้ธุรกิจสามารถปรับตัวได้ และสามารถสร้างอัตราการเติบโตที่ยั่งยืน ท่ามกลางสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคปัจจุบันค่ะ
ค่ะ ต้องยอมรับว่าการพัฒนาวัคซีนแล้วก็การกระจายการฉีดได้อย่างทั่วถึงอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากๆที่จะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาในกลุ่มนักลงทุนแล้วก็ผู้ประกอบการในภาคส่วนต่างๆอีกด้วยนะคะเราจะขยับไปดูสถานการณ์ของฮ่องกงกับจีนกันหน่อยเพราะว่าตั้งแต่มีการประท้วงนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ความเห็นต่างทางการเมือง
ค่ะ
จนนำไปสู่การที่รัฐบาลของจีนนั้นก็ได้มีการจับกลุ่มกลุ่มผู้ที่เป็นแกนนำในการประท้วงหรือว่าฝ่ายค้านนะคะ ไปเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกว่า สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานี้ค่ะ ท่าทีของอังกฤษที่มีกับรัฐบาลจีนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะคะ กับการที่รัฐบาลจีนเนี่ยปราบปรามผู้ประท้วงในฮ่องกง แล้วก็มีการออกเหมือนกับว่าเป็นการแถลงการณ์นะคะ ออกมาในลักษณะแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งล่าสุดนี้ทางจีนเองเขาก็ออกแถลงการณ์ตอบโต้ค่ะ หลังจากรัฐบาลอังกฤษกล่าวหาเรื่องของการปราบปรามผู้ประท้วงในฮ่องกงว่าเป็นการละเมิดสนธิสัญญาที่เปิดทางให้รัฐบาลจีนกลับเข้ามามีอำนาจบริหารฮ่องกงอีกครั้ง โดยบอกว่าข้อกล่าวหานี้เป็นการใส่ร้ายป้ายสีโดยไม่มีมูลความจริงอังกฤษไม่มีอำนาจอธิปไตย อำนาจกฎหมาย หรือสิทธิ์ใดๆที่จะเข้ามาควบคุมการบริหารฮ่องกงได้อีกต่อไป หลังจากส่งมอบฮ่องกงคืนให้กับจีนแล้ว และไม่มีข้อผูกมัดใดๆต่อประชาชนชาวฮ่องกงด้วย และไม่มีประเทศหรือว่าองค์กรใดจะสามารถใช้แถลงการร่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนั้นที่อังกฤษส่งมอบฮ่องกงคืนให้กับจีนเนี่ยนะคะ เป็นข้ออ้างในการแทรกแซงกิจการของฮ่องกง ซึ่งถือเป็นกิจการภายในประเทศของจีนหลังจากที่นายโดมินิกราฟ รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าขณะนี้รัฐบาลจีนฝ่าฝืนสนธิสัญญาปี สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากปัญหาด้านการเมืองภายในฮ่องกงนี้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่กังวลกันว่าฮ่องกงอาจเข้าสู่สภาวะสมองไหลในอีกปีอีก ห้า ปีข้างหน้าเลยนะคะ เพราะว่ามีผลสำรวจจาก Youth ไอ ดี อี เอ เอส เป็นศูนย์วิจัยเพื่อขับเคลื่อนการสร้างข้อเสนอเชิงนโยบายในฮ่องกง เขาออกมาเปิดเผยบอกว่าประชากรฮ่องกงประมาณ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ วางแผนไว้เลยว่าจะทำงานนอกฮ่องกงภายใน ห้า ปีข้างหน้าส่วนอีก สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่มีแผนที่จะกลับมาฮ่องกงหากได้ทำงานต่างประเทศ และอีก สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ อาจกลับมาหากได้สิทธิพำนักอาศัยถาวร หรือสัญชาติใหม่ในต่างประเทศ ซึ่งหนึ่งในเหตุผลนะคะ เขาระบุค่ะว่าต้องการเสถียรภาพทางสังคมและการเมืองมากกว่าที่เป็นอยู่ รวม สาม ส่วนแล้วเนี่ยคือเกินครึ่ง
อืม
ของคนที่เขาไปสำรวจมาว่าอยากจะไปทำงานไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่
ค่ะนะคะ ปัญหานี้ก็สืบเนื่องมาจากการบังคับใช้กฎหมายนะคะ ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนของจีนนะคะ ที่มีในฮ่องกงก็ทำให้คนฮ่องกงค่อนข้างจะวิตกกังวลใจเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนะคะ ก็เลยส่งผลทำให้เกิดการประท้วงที่ยืดเยื้อ แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นของเขาทรุดตัวลงมาอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เป็นประเด็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายในการดูแลฮ่องกงในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะไม่เพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ
เราไปดูกันต่อนะคะ เรื่องราวของโควิด สิบเก้า ถ้าหากว่ามีการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นการปลดล็อกทุกสิ่ง
อืม
นะคะ เราก็เตรียมการนะคะ อยากจะเดินทางท่องเที่ยวด้วย และล่าสุดนะคะ ทางด้านของสายการบินในโซนยุโรปเองก็ระบุค่ะบอกว่า ถ้าหากว่าใครฉีดวัคซีนโควิดแล้วขอได้ไหม ขอให้เขาเหล่านั้นสามารถเดินทางได้โดยไม่จำกัดละค่ะ โดยทางด้านของนายชอนดอย ซี อี โอ ของสายการบิน British Airways นะคะ ระบุบอกว่าผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วควรได้รับอนุญาตให้เดินทางได้โดยไม่มีข้อจำกัด ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ก็สามารถเดินทางได้นะ ถ้าหากว่ามีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นลบ หลังจากรัฐบาลสหราชอาณาจักรระบุว่าในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้จะมีการประกาศว่าการเดินทางเข้าและออกสหราชอาณาจักรที่ไม่จำเป็นจะต้องกลับมาทำได้เมื่อไหร่อย่างไรนะคะ คือเขาเตรียมการจะตัดสินใจให้ว่าจะสามารถเดินทางเข้าและออกได้ไหมนะคะ โดยนายดอยเรียกร้องให้สหราชอาณาจักรทำงานร่วมกับรัฐบาลประเทศอื่นๆ เพื่อใช้แอปพลิเคชันสุขภาพต่างๆ กลับมาดำเนินการเปิดเดินทางอีกครั้ง หลังจากข้อกำหนดการบินทำให้หลายสายการบินได้รับผลกระทบอย่างหนัก และต้องการให้รัฐบาลสนับสนุนแอปพลิเคชันสุขภาพที่สามารถระบุผลทดสอบโควิด สิบเก้า และสถานะการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ด้วยและนอกจากนี้นะคะ เขาก็หวังค่ะว่าการเริ่มฉีดวัคซีนเนี่ยจะทำให้ British Airways สามารถกลับมาบินได้ในฤดูร้อนนี้ โดยที่จะต้องรอดูว่าแผนของอังกฤษเนี่ยนะคะ เขาจะประกาศอย่างไรในวันที่ สิบสอง เมษายน ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิดอีกหลากหลายประเทศที่ถือว่าเข้าสู่การระบาดในรอบที่สามแล้วนะคะ อย่างทางด้านของอิตาลีก็ประกาศยกระดับบังคับใช้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาด ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นทั่วประเทศทั้งกรุงโรมและก็มิลานด้วย ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางทางการเงินตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พร้อมเตรียมที่จะประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศในช่วงวันหยุดเทศกาลอีสเตอร์ที่ตรงกับช่วงต้นเดือนเมษายนด้วยค่ะ
แอปทางด้านสุขภาพนี่ก็ถือว่าจำเป็นเพราะเขามองว่าถ้าไปใช้กระบวนการแบบเดิมที่เป็นกระดาษเนี่ยมันเสียเวลาด้วยสำหรับผู้โดยสาร
อืม ใช่ค่ะ อาค่ะ
นะคะเรามาพูดถึงเรื่องเกี่ยวเนื่องกันค่ะถ้าเกิดว่าเดินทางได้แบบนี้แล้วเนี่ยอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่พูดคุยกันระหว่างประเทศนั่นก็คือการทำ
ค่ะ
Travel Bubble ให้คนสามารถเดินทางข้ามประเทศกันได้ล่าสุดนี้ค่ะทางสิงคโปร์นะคะกับทางด้านออสเตรเลียเขาก็มีการหารือกันแล้วค่ะว่าจะทำลักษณะของ Travel Bubble ภายในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะโดยทางรัฐบาลสิงคโปร์และออสเตรเลียกำลังหารือกันเกี่ยวกับข้อตกลง Air Travel Bubble ค่ะก็จะอนุญาตให้เดินทางระหว่างสองประเทศได้โดยไม่จำเป็นต้องกักตัวนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์เขาบอกว่ากำลังหารือกันอยู่กับออสเตรเลียเกี่ยวกับการออกใบรับรองการฉีดวัคซีนแล้วก็การกลับมาเปิดการเดินทางสำหรับนักเรียนแล้วก็นักธุรกิจเป็นลำดับแรกขณะที่รองนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียนายไมเคิลแมคคอแมกก็บอกว่าแนวโน้มการทำข้อตกลงนี้น่าจะเกิดขึ้นเดือนกรกฎาคมนี้และออสเตรเลียเองก็จะทำร่วมกับประเทศอื่นๆด้วยนะคะความคืบหน้านี้ค่ะทำให้หุ้นกลุ่มสายการบินในตลาดหุ้นสิงคโปร์และออสเตรเลียมีราคาเพิ่มขึ้นนะคะในช่วงเช้าวันนี้ทั้งสิงคโปร์แอร์ไลน์เพิ่มขึ้น ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหุ้น แซท ในบริษัทในเครือของสิงคโปร์แอร์ไลน์ค่ะที่ทำธุรกิจบริการอาหารบนเครื่องบินก็เพิ่มขึ้น สามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็หุ้น เอส ไอ เอ Engineering เพิ่มขึ้น ห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับ Qantas ของออสเตรเลียที่ปรับเพิ่มขึ้น สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเราจะมาวัด upside ของตลาดหุ้นไทยค่ะ ขึ้นมาได้ค่อนข้างแข็งแกร่งในช่วงเวลานี้นะคะ จะไปได้ไกลอีกหรือไม่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ วันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเรื่องของโลกการลงทุนมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะดังนั้นเราก็เลยเพิ่มช่องทางออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมสามารถที่จะเกาะติดสถานการณ์การลงทุนได้นะคะ ทั้ง Facebook YouTube Live นะคะ ที่จะพบกันในช่วงเวลาบ่ายสอง และ Podcast ค่ะ ที่จะพบกันในช่วงเวลา สี่โมงเย็นนะคะ เพียงท่าน search คำว่า Money and Banking Channel และ Money and Banking Podcast นะคะ เจอเราทุกช่องทางเพื่ออัปเดตสถานการณ์การลงทุนละค่ะ
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะในช่องทางของพอดแคสต์ค่ะวันนี้เรื่องราวที่พูดคุยกันเนี่ยก็น่าสนใจมากๆเพราะว่าเราพูดคุยกับคุณสุรเชษฐ์สุขแท้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราคุยกันถึง upside ของหุ้นไทยกันหน่อยว่าหลายๆคนมองว่าโหเป็นขาขึ้นแบบนี้จะไปแตะ
อา ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ได้หรือไม่และจะเห็นเมื่อไหร่นะคะรวมถึงกลุ่มหุ้นไหนที่จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีอนาคตมีแนวโน้มที่ดีบ้างต้องไปฟังคำแนะนำนี้กันเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ ตอนนี้เริ่มพูดถึง upside แล้ว upside จะเหลือน้อยลงไปทุกทีทุกทีหรือเปล่าคะ พี่สุเชษฐ์มองไงบ้างคะ
เดี๋ยวก่อนประเด็นประเด็นต้องต้องเรียนถามก่อนว่าสิ่งที่
ค่ะ
ทุกคนกำลังมองอยู่เนี่ย
อา
upside ใน upside ถึงเมื่อไหร่
อ๋อ
อ่าระยะเวลา
ถ้าปีนี้
อ่าถ้าปีนี้
อืม
ปีนี้เนี่ยผมบอกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบหุ้น
สิบเอ็ดอุตสาหกรรม
อ๋อ สิบเอ็ด อุตสาหกรรม
ที่
ค่ะ
มียอดขายเติบโต
อ่า
และกำไรเติบโต
ค่ะ
จากทั้งหมดเนี่ยยี่สิบกว่าอุตสาหกรรมในตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
เพราะนั้นมีอยู่สิบเอ็ดอุตสาหกรรมเอาง่ายๆเอาตัวเลขกลมๆครึ่งหนึ่งสิบอุตสาหกรรม
ครึ่งหนึ่ง ค่ะ
ที่มียอดขายเติบโตและกำไรเติบโตณ
อืม
งบของปีที่แล้ว
ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ซึ่งมีโควิด
อ่า
ซึ่งมีโควิดนะ
อ่า ค่ะ
ณส่วนเหล่านี้เนี่ยมันมีกลุ่มอุตสาหกรรมอะไรบ้างกลุ่มเกษตร
ค่ะ
ปิโตรเคมกลุ่มอุตสาหกรรมพาณิชย์
อืม ค่ะ
กลุ่มอุตสาหกรรมของไฟฟ้า ลิสซิ่ง
ค่ะ
อาหาร
ค่ะ
ที่ดินนะครับแล้วก็มีหมวดอุตสาหกรรมประกัน
ค่ะ
แพคเกจจิ้ง
ค่ะ
สิบกลุ่มอุตสาหกรรม
อ่า
ณกลุ่มเหล่านี้เนี่ยถามบอกว่าถ้าอย่างนั้นมองในสิบกลุ่มอุตสาหกรรมต่อจากการนี้เนื่องจากตลาดมีลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในรอบอีกหนึ่งปีในแง่ของตัวการแก้ไขปัญหาโควิดของโลกนี้ที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในสิบกลุ่มอุตสาหกรรมนี้อาจจะเหลือห้ากลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นสืบเนื่องจากตัวกลุ่มของอาหาร
ค่ะ
กลุ่มปิโตรเคมกลุ่มไฟฟ้ากลุ่มพลังงาน
อืม ค่ะ
กลุ่มพาณิชย์
ค่ะ
นี่คือในแง่ของ fundamental เลยนะฮะ
อา
ในห้ากลุ่มอุตสาหกรรมนี้เพราะฉะนั้นในห้ากลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็มีหุ้นไม่ใช่เป็นหุ้นลักษณะพีคแต่เป็นหุ้นลักษณะใหญ่ที่ลักษณะการลงทุนไปได้
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นในห้ากลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยผมตัดหุ้นกลุ่มเกษตรคือโดยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มยางทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับกลุ่มยางตัดทิ้ง
ค่ะ
กลุ่มของประกันเนื่องจากตัวของโควิดมันมาเรียบร้อยแล้วยามาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นประกันมันอาจจะด้อยค่าลงไปตัดทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
แต่กลุ่มอุตสาหกรรมลิสซิ่งยังเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มาทดแทนกับเกณฑ์การบริหารเงินกลุ่มอาหารยังจำเป็นที่ต้องกินกลุ่มพาณิชย์
ค่ะ ค่ะ
จำเป็นที่ต้องมา กลุ่มของพลังงานปิโตรเคมยังคงต้องไปเพราะนั้นกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มลีด
อา ค่ะ อืม ค่ะ
มีคนมองหลายงานวิเคราะห์มากนะครับทั้งในและทั้งนอกทั้งในสหรัฐอเมริกาในสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่าณไตรมาสที่สามหลังจากมีการฉีดวัคซีนทั่วโลกแล้ว
ค่ะ อืม
จะเป็นจุดไฮไลท์ของในอเมริกา
ค่ะ
ตลาดจะเป็น new high ใหม่
อ๋อ
ในยุโรป
ค่ะ
มองทิศทางเดียวกันว่าถ้าตัวยาฉีดเรียบร้อยแล้วจะไปในบ้านเราเห็นชัดๆอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีอะไรนะมีมีวัคซีนเข้ามามี
ค่ะ ค่ะ
พาสปอร์ต
อา
ในแง่ของการท่องเที่ยวแล้ว
ค่ะ
จะไปแล้วมองถึงการท่องเที่ยวเราจะกลับมานะไตรมาสสี่ปีนี้
ค่ะ ค่ะ
ความหมายคืออย่างนั้นเนี่ย นักนักวิเคราะห์โดยทั่วไปที่ทางรายการเชิญมาไม่ว่าจะเป็นสิบคนสิบห้าคนยี่สิบคนเนี่ยผมว่าร้อยละ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มองถึงดัชนีเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ในปีหน้าหมด
อ๋อ
ไม่ไม่ได้มองในปีนี้แค่
แสดง <chuckles>
หนึ่งพันหกร้อย
อาค่ะ
นะ ความหมายคือสิ่งที่มันมาเนี่ยมันมาพร้อมกับการแก้ไขปัญหาของโควิด
ค่ะ อืม
อันนี้เรากำลังมองแค่ภาพตัวนี้แต่เรายังไม่มองในแง่อีกชุดหนึ่งที่มันมาพร้อมกับนโยบายภาครัฐในแกนในการฉีดวัคซีนมีพาสปอร์ตเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องของสนามบินเครื่องบิน
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ท่องเที่ยวไปอีกชุดหนึ่งนะ
ค่ะ นี่มันก็เริ่มวิ่ง ๆ นะอา
อ่าอ่าเพราะฉะนั้นชุดเหล่านี้มันก็จะเป็นชุดทางจิตวิทยานี่มีนี่ไม่ใช่โดยปัจจัยพื้นฐานเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นเพราะเรื่องเกี่ยวกับ sentiment ของตลาด
ค่ะอืม
ช่วงต่อไปมีและช่วงนี้มันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมกำลังปวดหัวกับมันมากเลย
ค่ะ ค่ะ คืออะไรคะ?
ทุกบริษัทเนี่ยแม้กระทั่งกันกุลเองเนี่ย
ค่ะ
จะไปปลูกกัญชา
อ๋อ มันเป็นธุรกิจธีม คือมันเป็นธีมผลักดันราคาหุ้นพี่สุเชษฐ์
โอ้โหเออ
อา
ธีมเนี้ยโอ้โหมาทั้งในตลาดใหม่ตลาดใหญ่มาหมดเลยนะนี่เพิ่งเป็นธีมโดยเฉพาะเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ คือใครแค่เอ่ยอ้างคำว่ากัญชงกัญชาปุ๊บดีดเลย
ทุกบริษัท ไปหมดเลย
อืม
อันเนี้ยเป็นธีมคราวนี้ถามบอกว่าเอ๊ะธีมกัญชาเนี่ยมันมีมีอะไรผมก็มีเอ่อมีคนรู้จักอยู่ที่อเมริกา
ค่ะ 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 อืม
เอ่อไปแต่งงานกับเอ่อสุภาพบุรุษท่านหนึ่งที่อยู่ในอเมริกาไปทำร้านขายร้านที่ขายกัญชา
ค่ะ อาหาร อ๋อ อะฮะ
สามล้านดีมาก
ค่ะอา
ไม่รู้เป็นเพราะว่าคนอเมริกันชอบกัญชาแต่เขาเขาขายกัญชาในชนิดที่มีกฎหมายนะรองรับนะในอเมริกา
ค่ะ อะฮะ ๆค่ะ
แล้วก็คิดว่าโอเคไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีลักษณะการเติบโตค่อนข้างที่เยอะมาก
ค่ะ
ผมคิดว่าในบ้านเรามันคงจะมีลักษณะอันหนึ่งที่คล้ายๆกันอันนั้นก็จะเป็นธีมต่อไปคราวนี้ถ้ามองกลับเอาธีมกัญชาเก็บไว้ก่อนเอาแค่สองธีมเนี่ยผมว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
บ้านเรามันเป็นการฟื้นตัวเศรษฐกิจมีคนถามหลายคนมากว่ากลัวเรื่องการเมืองไหมผมว่าการเมืองก็ก็อย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกการเมืองก็เป็นแบบเราเออเป็นอย่างเงี้ย
ก็ก็เป็นอย่างเงี้ย สิบยี่สิบ ปีมันก็เป็นอย่างงี้ <chuckles>
เออ คือผมคิดว่ามันก็มันมีการพัฒนาในระดับหนึ่งนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีตอนนี้ทุกคนยังลำบากอยู่
อาจจะมีการพัฒนาบ้างอืม ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่โลกในในโลกนี้ของทุกทุกประเทศที่กำลังแก้ไขเนี่ยใช้ตัว G ใช้การจ่ายเม็ดเงินลงไป
อา
ทั้งนโยบายการเงินนโยบายการคลังเพื่อให้ประชาชนมีการบริโภคเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ คือมั่นใจในการจะจ่ายเงินซื้อของ
มีการบริโภคเพิ่มมากขึ้นพอมีการบริโภคมากมากขึ้นก็จะมีการลงทุนมากขึ้นมีการลงทุนมากขึ้นจะทำให้บริษัทมีการเจริญเติบโตมากขึ้นทำให้เงินทำให้บริษัทมีการแข็งแรงขึ้นทำให้นโยบายการจ่ายนโยบายการเติบโตมากขึ้นทำให้บริษัทนั้นสามารถไปกู้หนี้ยืมสินได้มากขึ้นทำให้
อืม ค่ะ ค่ะ
มี dividend จ่ายมากขึ้น
อ่าเงินกำลังจะหมุนไป
ไปอ่าใช่
<laughs> ค่ะ
แต่ด้วยเหตุผลที่มันเงินมันหมุนไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
อืม
การฉีดวัคซีน
ค่ะ
ถ้าไม่มีการฉีดวัคซีนเดี๋ยวน่ากลัวแต่ถ้ามีการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าโดยบริบทแล้วขณะนี้เนี่ยมีหลายประเทศที่เขาคุยกันว่าเขาสามารถฉีดได้ถึง
อืม ค่ะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
และประเทศเหล่านั้นเนี่ยก็จะท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับเพราะมันก็มีหลายประเทศที่ทำลักษณะนั้นเพราะนั้น
อา ค่ะ
ถามผมว่า คำถามแรกบอกว่า
จำกัดไหม upside
ฉีดจำกัดหรือยัง
อาค่ะ
ในความคิดผมเนี่ย
ค่ะ
มันจำกัดเพียงแค่ระยะสั้น
อาสักหนึ่งสองเดือนหนึ่งถึงสองเดือนนี้
เออมันแค่นี้แต่พอมองข้ามไปจนถึงไตรมาสสาม
ค่ะ
ทุกอย่างมาพร้อมวัคซีนมาพร้อมทุกอย่างมาพร้อม
อื มค่ะ
ผมเกรงว่าดัชนี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ปีนี้จะเอาไม่อยู่
upside จะไม่จำกัดหลังจากนั้นอืม
ใช่ ปีหน้าแต่มันจะไปจำกัดอีกทีหนึ่งคือปีพ.ศ.
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
สามปีต่อจากนี้
อา
ทุกอย่างมันดีขึ้นมากๆทุกอย่างมันไปมันมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องบทเรียนที่นักวิเคราะห์โดยทั่วไปแล้วก็นักลงทุนโดยทั่วไปต้องจับตา
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือบอนด์ยิลด์ในอเมริกา มีอัตราดอกเบี้ยปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาผมเคยสมัยเป็นนักวิเคราะห์ใหม่ๆแล้วก็มักจะพูดเสมอว่าถ้าเศรษฐกิจมันจะดีได้
ค่ะ อืม
มันต้องขึ้นด้วยอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
ถ้าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยยังไม่ขึ้นนั่นหมายว่าเศรษฐกิจมันยังไม่ดีก็
ค่ะ
โอเค
อา
คราวนี้ณวันนี้จะมานั่งเอาบอนด์ยิลด์มาเปรียบเทียบณวันนี้โดยที่มันยังไม่ได้มีอะไรเลยการแก้ไขปัญหายังไม่มีเลยเพราะนั้น
ค่ะ
bond yield ในระยะสั้นผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้กลัวเท่าไหร่มันเป็นเรื่องของการที่กลัวว่า
ค่ะ อืม
bubble จะแตกในอเมริกาแต่ผมคิดว่าการที่จะแตกในอเมริกามันคือมันต้องมีเศรษฐกิจที่มันดีในระดับหนึ่งก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะแตก
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับมาในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาติดตามแผนการดำเนินธุรกิจในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
กับอีกหนึ่งบริษัทชั้นนำนะคะอย่าง เค ทีซี
ค่ะ
ค่ะที่เขาได้ออกมาประกาศเลยว่าปีนี้จะมุ่งมั่นในการรุกตลาดอย่างต่อเนื่องที่สำคัญนะคะจะเร่งขยายค่ะกิจการต่างๆเนี่ยเพื่อให้ก้าวสู่การเป็นผู้นำสินเชื่อเบ็ดเสร็จแบบครบวงจรเลยนะคะโดยคุณรัฐเทียนศรีมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เค ที ซี หรือบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยแผนยุทธศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า เค ที ซี เร่งสร้างธุรกิจใหม่ควบคู่กับการทำธุรกิจเดิมโดยมุ่งขยายขอบเขตธุรกิจสินเชื่อมีหลักประกันที่หลากหลายซึ่งการเข้าถือหุ้นในบริษัทกรุงไทยธุรกิจลิสซิ่งจำกัดหรือ เค ที บี Leasing ถึง เจ็ดสิบ ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ เค ที ซี สามารถทำธุรกิจเช่าซื้อและ leasing ทุกประเภทได้ ต่อยอดธุรกิจสินเชื่อมีหลักประกันครบวงจรค่ะ โดย เค ที ซี จะเร่งขยายธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ เค ที ซี พี่เบิ้มเป็นหลัก ด้วยเป้ายอดสินเชื่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท ในส่วนของธุรกิจเดิมซึ่งเป็นบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล บริษัทจะยังคงมุ่งรักษาคุณภาพพอร์ตลูกหนี้ที่ดีค่ะ เน้นรักษาฐานสมาชิกผ่านกิจกรรมส่งเสริมการตลาด ตั้งเป้ายอดใช้จ่ายบัตรเครดิตให้เติบโต แปดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท รวมถึงตั้งเป้าขยายฐานสมาชิกบัตรเครดิต สองแสนสามหมื่นห้าพัน ใบ และสมาชิกบัตรกดเงินสด เค ที ซี พราว หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ราย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เค ที ซี มีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสามสิบสอง ล้านบาท เงินให้สินเชื่อแก่ลูกหนี้และดอกเบี้ยค้างรับ รวม เก้าหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท เอ็น พี แอล สินเชื่อรวม หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ฐานสมาชิกรวม สามจุดสี่ ล้านบัญชี แบ่งเป็นสินเชื่อลูกหนี้บัตรเครดิตรวม หกหมื่นสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท เอ็น พี แอล ลูกหนี้บัตรเครดิต หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ และยอดลูกหนี้สินเชื่อบุคคลรวม สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท เอ็น พี แอล ลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะคะ เตรียมความพร้อมหลังจากที่ผ่านพ้นเรื่องของวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปแล้วนะคะ และปีนี้ก็จะสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เราไปดูเรื่องของพอร์ตการลงทุนกันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ บี แคป นั้นก็มีการนำเสนอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทิศทางการลงทุนที่น่าสนใจณ ปัจจุบันนี้นะคะ มีภาพของการย่อตัวของหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะของการที่จะเข้ามาช็อปแล้วก็อาศัยล้อไปกับการเติบโตได้ค่ะโดยทางด้านของคุณธนาวุฒิพรโรจนางกูลรองกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าสายงานบริหารการลงทุนจากบลจ. บี แคป นะคะ แนะกลยุทธ์เข้าลงทุนในช่วงนี้ รอย่อตัวและเข้าลงทุนโดยเลือกหุ้น laggard ซึ่งเป็นหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มาก่อนหน้านี้ ยกตัวอย่างเช่นหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยว กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อที่กำลังจะปรับตัวสูงขึ้น กลุ่มที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ส่วนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีช่วงนี้ย่อตัวเป็นจังหวะสะสมค่ะ สามารถลงทุนตามธีมเมกะเทรนที่ใช้ระยะเวลา สิบ ปี แนะนำการลงทุนระยะยาวนะคะ ส่วนธีมที่ลงทุนในระยะยาวที่เกี่ยวข้องกับ Climate Change Aging Population Digitalization รวมไปถึง FinTech ก็ยังน่าสนใจ แนะนำสะสมหุ้นไทยค่ะ ถ้าหากว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จบ เศรษฐกิจจะ rebound หุ้นที่เคยได้รับผลกระทบจะกลับมาอย่างรวดเร็ว อย่างเช่นหุ้นกลุ่มโรงแรมที่รอการฟื้นตัว หรือหุ้นที่ laggard อย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ กองทุนอสังหาริมทรัพย์ และกองทุนโครงสร้างพื้นฐานค่ะ
นักลงทุนก็สามารถนำคำแนะนำแบบนี้นะคะ ไปปรับพอร์ตช่วงเวลานี้ได้เลยรอไว้ก่อนเลย
อืม ใช่ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารนะคะ ด้านการลงทุนที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้แหละค่ะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ